ยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ยุติธรรมทุกคนเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณตน และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ พร้อมประกาศเจตนารมณ์ตามแนวทางขององค์กรคุณธรรมต้นแบบ เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 ที่บริเวณหน้าเสาธงสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษ โดยว่าที่ร้อยโทสิทธนัท สิทธิบัวศรี ยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษ และผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษ ได้นำข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน และเจ้าหน้าที่ยุติธรรมทุกคน เข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณตน แสดงความจงรักภักดี กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และประกาศเจตนารมณ์ตามแนวทางขององค์กรคุณธรรมต้นแบบ และประชุมประจำเดือนกันยายน 2564 ทั้งนี้ได้มีการกล่าวต้อนรับนายขวัญชัย วิวัฒนาเจริญกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษท่านใหม่ที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงการเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเป็นการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม 4 ประการ อันได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต และจิตอาสา นำไปสู่การส่งเสริมพัฒนาและยกระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ พร้อมทั้งเน้นย้ำถึงมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัดก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ด้วย สุภชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน